คุณผู้ชมครับคุณทักษิณได้เดินทางกลับเชียงใหม่แล้ววันนี้เป็นวันที่2ขอดูบรรยากาศตอนที่ไปไหว้สุสานพ่อเลิศกับแม่ยินดีใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เป็นคุณพ่อคุณแม่ของท่านอดีตนายกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับที่ตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่โดยเบื้องต้นเลยเนี่ยคุณทักษิณท่านอดีตนายกพร้อมกับครอบครัวคุณเยาวเรศชินวัตรนะครับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์แล้วก็เห็นคุณโอ๊คพานทองแท้ด้วยนี่ฮะแล้วก็บรรดาลูกๆคุณอุ้งอิงด้วยใช่ไหมนี่เป็นบรรยากาศนะครับโดยเห็นบอกว่าระหว่างรอเลิกไหว้บรรพบุรุษตอนเวลาบ่ายโมงตรงคุณทักษิณเนี่ยแหละครับให้สัมภาษณ์อันนี้แหละจะได้ยินเสียงแบบเป็นเนื้อเป็นหนังสักทีเพราะว่าเมื่อวานที่คุณทักษิณไม่พูดอะไรเลยคุณทักษิณบอกว่าตัวเองมีความรู้สึกยินดีที่ ได้มีโอกาสกลับประเทศใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ได้มากราบคุณพ่อคุณแม่มันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าดูภาพจากเมื่อวานนี้ตอนที่ไปเดินที่พระธาตุดอยสุเทพแล้วคุณทักษิณเนี่ยคนกำลังสงสัยเรื่องต้องใส่เฝือกแขนแต่ไม่ใส่แล้วก็มีการจับเนื้อต้องตัวคือมีแฟนคลับจับมือ
อืม
ทีมงานลองเอาภาพตอนแฟนคลับจับมือคุณทักษิณตอนเดินตามที่ต่างๆขึ้นมาประกอบหน่อยตรงนี้แหละมันดันกลายว่าคนเขาสงสัย
ค่ะ
ว่าเอ๊ะสุดท้ายคุณทักษิณเป็นอะไรกันแน่หรือไม่ได้ป่วยเพราะว่าไม่ได้ใส่เฝือกแขนคุณทักษิณบอกเอาจริงอาการของผมคือกล้ามเนื้อมันสะดุ้งเป็นมาก่อนแล้วหากขยับผิดจังหวะมันก็จะมีอาการเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ไปไหนนี่ฮะก็ยังคงมีอาการอยู่
อืม
เฝือกคอล่ะเดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่
เออ
คนก็ถามนักข่าวก็ถามคุณทักษิณท่านก็บอกว่าคอก็เป็นตามอายุมันเสื่อมมันก็ต้องคอยดูไว้เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกดเส้นประสาทซึ่งสามารถถอดถอดใส่ใส่ได้แล้วแต่อาการ ขณะเดียวกัน ถามว่าแล้วตอนไปเดินตลาดวโรรสมีคนต้อนรับเยอะคุณทักษิณว่ายังไงคุณทักษิณเองก็บอกว่าเอาจริงผมดีใจ นักข่าววันนี้เหมือนเย้ามีคนทักว่าหน้าไม่แก่เลยนะคุณทักษิณบอกก็เพราะผมอยู่กับครอบครัวจิตใจก็อิ่มไม่เหมือนตอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจที่จิตใจมันห่อเหี่ยวนิดหน่อยวัยผมเป็นวัยรักลูกหลงหลาน
คนทุกคนเนี่ยนะพี่น้องว่าคือ ถ้าทำวางตัวเข้าใจโลกดีเนี่ย happiness is at home ที่อื่นมันอาจจะเป็นสิ่งสมมุติแต่ว่าสิ่งที่แน่นอนคือ happiness
แต่เห็นคุณวัดมีอาการเจ็บหลังอะค่ะ
วันนี้มันไอ้กล้ามเนื้อมันสะดุ้งอ่ะ ปื๊ดขึ้นมา มันเป็นอยู่แล้วแล้วก็นานๆมันถ้าผิดจังหวะมันก็ขึ้นมาเมื่อพอดีมันมีเมื่ออาการเมื่อคืนนิดหนึ่ง แล้วก็นึกว่าไม่เป็นไรพอวันนี้ ก็เลยมันสะดุ้งอีกรอบเจ็บ
วันนี้ก็เลยใส่
ต้องคาดนะ
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นหรือยัง
แต่ว่า ไม่มีเข็มขัดนะไม่ได้ชกมวย
ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะหรือว่า
ดีขึ้นฮะรัดแล้วก็ดีขึ้น
แต่คอก็เมื่อวานเห็นบอกว่า ดีขึ้น อันนี้ถามเป็นภาษาไทย
ครับมัน ตามอายุเนาะ
ค่ะ หมอเขาให้ใส่แบบ
มันเสื่อมมันเสื่อมมันก็ต้อง คอยดูไว้ถ้าเรานี่มันบางทีมันก็กดประสาท
มีกำหนดถอดไหมคะคุณทักษิณมีกำหนดถอดไหมคะ
ก็ ถอดใส่ได้
มาเจียงใหม่ได้กินน้ำกินเหนืออันอย่างพ่อค่ะ
กินกุ้ยอย่างอ่ะ บอกมาก็ได้กิน
แต่มันบ่เหมือนกันนะมากินเจียงใหม่เนี่ย
มัน เหมือนเพราะว่ามันแช่แข็งไป มันเหมือนมากินสดๆฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อได้กินหรือยังเจ้า
ก็กินประจำ มันแต่ว่าเพียงแต่ว่ามาที่นี่มันลำกว่าเพราะมันสดกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ต้องไปที่มันบ่มีแอร์
original
เหงื่อออกตัวลำ
original
ก็ดีใจที่ว่าเพิ่นยังบ่ลืมจ้ะ บ่ลืมคนเฒ่าคนหนึ่ง
แต่ว่าพระอาจารย์เปิ้น ตักคุณทักษิณว่าโอ้หน้าบอกแก่เลย
<laughs> ก็ พยายามมันมาอยู่กับครอบครัวจิตใจมันก็อิ่ม จิตใจมันอิ่ม บ่เหมือนอยู่ห้องบ้านตำรวจ
<laughs> มันเป็นยังไงเจ้า
จิตใจมันแบบ มันห่อเหี่ยวนิดหน่อย มันก็เลยเป็นอย่างก็ลำบากหน่อย
มาอยู่อย่างนี้ก็คือห้องน้ำห้องตาหลาน 7 คน
แม่น หลานนี่มัน วัยนี้เป็นห้องว่าวัยรักลูกหลงหลาน
คุณผู้ชมครับเอ้าเมื่อตอนเย็นเลยขอดูภาพบรรยากาศหน่อยเป็นยังไงครับเมย์
ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะมีการเลี้ยงอาหารค่ำที่บ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์แล้วก็มีคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณทักษิณด้วยเนี่ยนะคะปรากฏว่าเขาบอกงานนี้น่าจะรวมถึง3อดีตไม่ใช่ รวม2อดีตนายกกับอีก1นายกปัจจุบันเพราะว่าเห็นว่าคุณเศรษฐาทวีสินมีภารกิจที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวดูเศรษฐาหน่อย คุณเศรษฐา
เย็นนี้
คุณสมชายก็อดีตนายก
คุณสมชายก็อดีตนายกเนี่ยนั่งเรียงกัน 3 คนใช่ค่ะ
ท่านทักษิณก็อดีตนายก นี่
แล้วก็นอกจากนั้นเห็นว่ามีรัฐมนตรีไปร่วมงานเพียบเลยแล้วก็มีสสของเพื่อไทยด้วย
คุณธรรมนัสไปทำอะไร
คุณธรรมนัสพา
ไหนบอกว่าวันนั้นไปดูงานพืชสวนโลกที่เราจะเป็นเจ้าภาพในปีข้างหน้า
ใช่ก็ตอนเย็นก็มากินข้าวหน่อยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
แล้วไปกินข้าวบนโต๊ะด้วย อ๋อเหรอ
พาสสพลังประชารัฐพาคนพลังประชารัฐมาด้วยเนี่ยนะคะ
นี
บรร่ยากาศชื่นมื่นมากวันนี้ค่ะ นี่
โอ้เจ๊แดงเยาวภา
ใช่ค่ะก็มางานนี้ด้วย
ไม่ได้เจอตั้งนานเลยไม่เห็นเลย
แล้วก็มีสส
โอ้คุณธรรมนัสไหว้แป๊บนึงสิไหว้สวย ไหว้สวย
นั่งใกล้เลยนะคะ
ไหว้รู้ด้วยว่าต้องไหว้ใครก่อน นะ
คุณธรรมนัสจริงๆก็แต่ก่อนในอดีตก็เคยอยู่เพื่อไทยมาก่อนก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่อะไรบ้างแต่ไม่เห็นบิ๊กโจ๊กนะคะทั้ง
นี่ มีไม่ใช่เหรอ
ที่จริงๆวันนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยลงไปดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยที่เชียงใหม่ให้กับคุณทักษิณถึง2วันด้วยกันแต่วันนี้ในงานยังไม่เห็นบิ๊กโจ๊กไม่แน่ใจมาร่วมงานในตอนเย็นนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่แต่วันนี้ค่อยสัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วแหละแต่ไม่เป็นไรเอานัยยะเวลาหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็นี่คือบรรยากาศชื่นมื่นใช่ไหม
ใช่
ที่เกิดขึ้นอ้าวประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ